สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับสาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และดิจิทัล คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตั้งอยู่ที่ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม โดยมหาวิทยาลัยติดกับห้างประจำจังหวัดคือ ห้างเสริมไทยคอมเพล็กซ์ สาขาวิชาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และดิจิทัล เป็นหลักสูตร สี่ ปี โดยจะรับสมัครในกลุ่มเทียบโอนที่สำเร็จการศึกษาจากวุฒิ ปวส เข้าเรียนกับเราเพียงแค่ สอง ปี และวุฒิ ม หก ที่เรียน สี่ ปี โดยการเรียนการสอนหลักสูตรของเรา มีการเรียนการสอนรูปแบบใหม่ที่ใช้การบูรณาการการเรียนกับการทำงาน ซึ่งนักศึกษาจะปฏิบัติงานจริงกับสถานประกอบการ นักออกแบบระบบและพัฒนาระบบสมองกลฝังตัว นักเขียนโปรแกรม หรือผู้พัฒนาซอฟต์แวร์สมองกลฝังตัว อินเทอร์เน็ตทุกสรรพสิ่ง หรือซอฟต์แวร์สมองกลฝังตัว จะเน้นการวิเคราะห์ออกแบบระบบการทำฟาร์มอัตโนมัติ การสร้างอุปกรณ์ต่างๆ ให้สามารถทำงานได้อย่างอัตโนมัติ เป็นต้น การเขียนโปรแกรม เน้นให้นักศึกษาสามารถวิเคราะห์ เข้าใจ และเขียนโปรแกรมได้ การออกแบบและวิเคราะห์ระบบ คือคนที่จะสามารถออกแบบระบบได้ตามความต้องการของลูกค้า หรือผู้ที่ต้องการได้ระบบใช้งาน นักสนับสนุนด้านไอที เป็นผู้ดูแลและให้คำแนะนำกับผู้ใช้งาน รวมถึงแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในระหว่างการใช้งานด้านไอที การตลาดดิจิทัล วิเคราะห์การตลาดและสร้างเครื่องมือสำหรับทำตลาดออนไลน์ทุกรูปแบบ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ เน้นการออกแบบผังการเดินสายอินเทอร์เน็ต การติดตั้งการใช้งานอินเทอร์เน็ตทั้งบ้านและหอพัก เป็นต้น จบแล้วทำงานอะไรได้บ้าง ผู้ประกอบการธุรกิจอิสระโดยอาศัยเทคโนโลยีดิจิทัล นักวิเคราะห์และออกแบบระบบ นักเขียนโปรแกรมหรือผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ นักออกแบบและพัฒนาระบบผ่านระบบเคลื่อนที่ นักออกแบบระบบและพัฒนาระบบสมองกลฝังตัว นักเขียนโปรแกรมหรือผู้พัฒนาซอฟต์แวร์สมองกลฝังตัว ผู้เชี่ยวชาญด้านทรัพยากรดิจิทัล นักวิเคราะห์และวางแผนการตลาดดิจิทัล นักวิชาชีพ นักวิชาการด้านเทคโนโลยีดิจิทัล หากใครสนใจรายละเอียดสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์ด้านล่างเลยค่ะ
สวัสดีครับ พี่นิวนะครับ จิรายุรูปสูงครับ พี่จบจากสาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และการสื่อสารครับ พี่จบมาปี หกสอง นะครับ ตอนนี้เป็น เอส เอ นะครับ หรือ System Analysis นะครับ หรือเรียกภาษาไทยว่า นักวิเคราะห์ระบบ ตัวถ้าถามเรื่องเงินเดือนนะครับ ตัวเงินเดือนของตำแหน่งที่พี่ทำเนี่ยครับ เอส เอ ก็จะสตาร์ทอยู่ที่ สามหมื่น นะครับ ถึง หนึ่งแสน ก็มี นะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศรีรัตน์ นาคคุดนะคะ ปัจจุบันรับราชการครูที่โรงเรียนบ้านห้วยเตย อำเภอซำสูง จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ เงินเดือนที่ได้รับนะคะ บรรจุครั้งแรกได้รับเงินเดือนในอัตรา หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ พี่ปาล์มนะครับ นายศิปกรณ์โพสีวัง อายุ ยี่สิบเก้า ปี ตำแหน่งงาน On-Site Service Support หรือ ไอ ที Support นั่นเอง ตอนนี้พี่ทำงานอยู่ที่บริษัทสยามมิชลิน ที่ชลบุรี เป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับยางรถยนต์ น้องๆ น่าจะพอคุ้นชื่อแล้วก็คุ้นหูกันอยู่ในเรื่องของยางมิชลินนะครับ ในประเทศไทยของเรา รายได้ปัจจุบันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น บาทครับ
กับผมสิบตำรวจเอกนิติพงศ์วิรกา ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรปากพี ลักษณะหน้าที่ที่ทำเป็นเจ้าหน้าที่ส่งกำลังบำรุงครับ ส่วนเงินเดือนอยู่ในระหว่าง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทครับ